พี่น้องมากินบักแตงนำกันเด้อบักแตง แตงหยังเกาะบักแตงขี้ไก่
ไก่
แม่นบ่เฮ้ย
อืม
แตงขี้ไก่ หัวหน้าเพิ่นว่าบักแตงขี้ไก่ หน่วย เด็ดติดเพิ่นจะขี้ดินเพิ่นขึ้น เห็นบ่ หน่วยได้หลาย นี่ซุปใหญ่นะ ปลูกได้ปลูกดีพี่น้อง สีมือล้วนๆ เนาะพระเจ้า เด้ สีมือล้วนๆ เป็นแต่ขี้ดินขึ้น เอาไปกินแต่ช่องหน่วยเมื่อวาน <laughs> หิวแห้งอันนี้ก็สิพอกินได้กับป่นเนาะสาวเนาะ เอาบ่ไปกินกับป่น เอาไปให้หน่วยชุบนี้มันใหญ่ กินกับป่นกับแจ่ว พอดีได้สามหน่วยนี่พอดีกินกับป่นได้นี่กรอบๆสี่หน่วย เสียมันขึ้นผลลองซ่องอยู่ สิเอาอัน นั่นเบิ่ง ลองส่อง ข้างกะข้างหมากใหม่เจ้าของ <laughs> นี่แหละมื้อนี้อากาศบ่ร้อนปานใดก็พากันลงมาแต่เช้า สิปิดเอาอันหมักแตงก่อน ไปกินกับป่น กับแจ่ว พอดีกินนะนี่พี่น้องป๊อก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 ได้นี่ ใหญ่กว่านี้ก็บ่อยาก คิดไปกินนะ สองหน่วย สามหน่วย ใหญ่กว่านี้ก็บ่อยากโอ๊ยรูดมือแล้วพี่น้องเอ้ย เอา เอาปิดแต่ไปใส่ละหน่วยนะ บ่แม่นโอ้พี่ โอ้ยปิดแต่ก็ค้างบัดนี้นะ ได้สามหน่วย พอดีครบเปาะ หาเบิ่งอีกก็ คือว่ามันมีได้อยู่ คือมีหลายหน่วยอยู่โอ้ยโอ้ยยันไม้ทางตาพี่น้อง นี่ได้หนึ่งหน่วย นี่ในนี้มันก็ พอดีกินนะ สี่หน่วย แตงขี้ไก่ ใหญ่กว่านี้ก็แก่ก็บ่แซ่บเลยพี่น้อง หาหน่วยนี่หน่วยหนึ่ง เอาหาหน่วย เป็นแต่เงาขึ้น เห็นบ่จอจีขึ้นไปเทิงหน่วยหลายผู้อื่นผู้อื่นก็ได้กินอีกหน่วยสองสามหน่วยนั่นนะเป็นจอขึ้นไปหมากแตงไปซื้อเขานี่ก็บ่เป็นสี่ห้าดอลพุ่นว่านี่นะ <laughs> เป็นบาจากสิก็ได้อยู่ตลาดเขาขายแพ็คหนึ่งเท่าไหร่สี่ดอลบ่เท่าสี่ดอลเก่าๆเนาะแตงอันนี้นะเดี๋ยวยังยังได้หน่วยอยู่พี่น้องคันมันแก่แล้วบ่อยากมันหยังดอกก็เอากินอ่อนๆนี่ละนี่หน่วยจีๆขึ้นเทิงเอาขี้ดินมาใส่เพิ่นอยู่ได้สี่หน่วยเด้อพี่น้องห้าหน่วยเด้อพี่น้องสี่หน่วยห้าหน่วยเด้อพี่น้องแตงขี้ไก่นี่ก็ได้เอ้ยคือจับบ่ได้ว่ะเอ้ยหลุดมือหลุดตีนขอโทษเว้าตีนพี่น้องเว้าบ่เว้าหยาบ <laughs> เอ้ยตัวนี้ต้องมาเฮ็ดข้างมาหาก่อนเป็นเป็นหางมาขาบแบบนี้บัดนี้สดีรุ่นสองนี่สดีรุ่นสองเลยนี่รุ่นสองเอามาไว้ก่อนแต่ขี้ไก่ก็ได้ซ้ำนี้ละนี่มันก็อยากแก่กับหูดอะแก่บ่พี่น้องแต่ว่ายังเนาะพอดีกินเนาะข้าวเปาะกบเปาะได้หมากอันนี้ไปเก็บมื้อเช้าตอกใส่ไปเต็มคุเลยเด้อมาเอาไปกินเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาเอาไปกินเด้อหมากอันนี้ดำๆนี่ผู้ใดบ่มีในโต๊ะในเฮือนมาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อปันกันกินโต่งน้ำพ้นไว้ละมือด่างตีน น้ำเต้ากานี่นะพี่น้อง มันหัวได้ๆก็จังว่าเอาออกมาถิ่มนั่นซื้อซาวดอนมาจากชิคาโกจักเป็นอีหยังหัว อันนี้มาตั้งดัน ดันอันนั้น ดันเวลาฝนตกนี่ท่อตัวนี้นะมันได้สัตว์ต้นมะกือขน้อยบ่มักอย่ามันตายก็เอามาดันไว้ดันต้นมะกือดันน้ำบ่ให้มันได้ใส่ฝนตกแห้งสัตว์บ่ตกดีนะเวลามันแห้งสัตว์กลายไปพอก็เลยเอากระถางนี้มาบังไว้ให้มันคาน้ำบ่ให้ถือต้นมันเอาหยังมาออมใส่อันนี้ผักขาดคนงามงามนี่เอาหยังมาออมใส่พี่น้องงามแท้งามบาบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยดอกพี่น้องบ้านน่ะก็ปาไว้เลยอยู่ในขี้ดินดกถิ่มปาไว้ในทางนี่ล่ะผักหอมก็เอาหยังกลับมาเนี่ยเออสิเก็บอยู่เอาอันนั้นมาเก็บก็เอาคุมาเก็บก็เพราะว่ามีรายการมื้อนี้มีรายการกินมื้อนี้เก็บผักหอมก่อนมีรายการกินได้มื้อนี้นะเก็บผักหอมก่อนเด้อมีรายการกินนะมื้อนี้ยังบ่ได้เฮ็ดดอกแต่ว่ามีโครงการไว้ละยังก็ติดตามมาเด้อพี่น้องว่าสิเป็นหยังมีการกินมื้อนี้วันอาทิตย์วันพักเสาร์เสาร์อาทิตย์เก็บงามงามผักหอมสิตัดจักหน่อยสิได้ตัดแต่มันแก่แล้วก็จะได้ตัดออกให้มันอ่อนมันมีสองบ่อนอันนี้ว่าสิขาตัวนี้จะเอาไปปาอยู่พุ่นก็บ่ถือต้องอีกปลูกใช้ๆสิดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะปลูกใช้ๆแล้วมันสิดีงามขนาดผักอันนี้บ่ได้ใส่หยังใดใส่ขี้หมูขี้ไก่ปลูกง่ายสิตายปัจจุบันปลูกยากยากถนอมเท่าใดเก็บหัวเขาก็อันคมหัวเขาเก็บก็บ่ได้พ่อแม่ว่ามันดับจักเป็นหยังมันดับอันนี้บ่เว้าตีละกาเก็บก็ยังบ่รับแห้งได้กว่าเก่าตีละกาเก็บสองพ่อเมียนี่บ่ได้เว้าบ่ได้ย้านดับอยู่บ้านนั่นแม่พ่อแม่ห้ามหนึ่งมาคมหัวเข่าเก็บกะระมัดระวังอีกโอ้ยจะมันยากโพดจังวะโอ้ยโทษโทษพี่น้องเสียงเพลงกับเจ้านี่เด้นี่นานหนึ่งกระบักใหญ่ๆเด้กระบักหลายๆเด้กินกระบ่เบิดยอดใหญ่ๆเลยนะเนี่ยผักหอมนี่หอมดีขนาดมาก จักอีสังตัวยาล่ะพี่น้องเอ้ยได้สวนนี่เอาบ่ผักหอมเบียดเนี่ย
อืม ยังยังเอาเอาเด็ด
บ่เก็บได้นี่ดะ
โอ้ จะกินยังมามาเด็ดเอาล้างน้ำก็ได้เข้าไปเหี่ยวคน
ปะเท้าเขาเก็บแต่ผักหอมนะ ขาดออกมาได้เฮ้ย
ที่มาออกมาเอา
เอ้ยจะออกมาเองได้เขาบ่ได้มาได้
เออ
ข่อยแห้งแดดแห้งงอนเลยข่อยแดนเขาดูได้เขาบ่ได้สนได้ โครงการข่อยนี่บ่ได้ยากได้แหละแต่ก็คือว่าบายบาย อาสิตัดผักอีตู่ไว้อยู่นะตัดตากไว้ก็ได้แล้วนี่ เป็นดอกจำนี้พอดี ตัดตากบ่เอ้ยผักอีตู่นี่มันพอตากได้นี่
โอ้ เป็นไง
ว่า เอาเอาก็ไปกินได้ปีเฮาก็ได้อันนั้นเฮาก็ต้อง อันนี้ก็แม่นได้บักแตงพี่น้องเป็นได้อันนี้ก็เป็นหลายละ นี่ก็แม่นบักแตงข้างคือกัน จอหลายอยู่นี่เห็นบ่ มากมา มีหลายอยู่ มาปลูกนี่สิให้เพิ่นขึ้นนี่ก็จะบ่อยากขึ้นอันนี้ก็ได้ เป็นอีสัง อยากให้ขึ้นเทิง จอในขี้ดินขี้ดอน เฮ็ดข้างให้ก็บ่ขึ้นนี่เด้ นี่เด้หน่วยก็ได้ กำลังหน่วยจะโดน ถ่ายเดือนครึ่งเดือนนี่ก็ได้กินได้หลายแล้ว มีหน่วยหลายอยู่นะ เป็นแต่ขี้ดินขึ้น จับบ่บ่จับบ่ฮู้ยังน้อยอยู่ นี่บักแตงพุ่ม บ่งามบักแตงพุ่มกว่าปีนี้นะ ปลูกปีกายกันนี่งามงามแบบปีนี้บ่งาม นี่ปลูกใหม่ ปลูกแล้วมันบ่เกิดแล้วมาปลูกใหม่ซะอีก ปลายมันเกิด ย่าเราบ่ได้เอาบักแตงสุกเอาบักแตง กินบักแตงอ่อนซื่อๆเป็นยามใด กินได้ เด้อเครือนี่ก็ได้ แตงลายเด้อนี่ อันปลูกใหม่ สิให้เพิ่นอัน นั่น ได้บักบัวบ่ได้เก็บนี่โดนในกองวันนี่นะ บักบัวบ่ได้เก็บป้าไว้ เบิ่งเบี้ยได้ทั่วเบิดกลางบ้านพุ่นนี่ มีแต่เบี้ยบักบวบ เหยียบมนเบิดล่ะหักบ่สนละ ในหันมันก็หลายละ โอ้เอาบักพริกมาปลูกกันเป็นเหี่ยวบ่ทันยามันปลูกว่าจะไข่ใหม่บ่ตุ
เฮ้ย
ปลูกว่าจะไข่ใหม่บ่
เนี่ยดูไม่ว่าตูมันบ่ได้กิน
ผักบงเลยบ่เอาว่าเด้นี่
อย่าเฝ้า
ผักความป้อมผักบง
มันเด็ดหนังมันเหี่ยว
อันนี้ผักตะบึงได้เด้อเด้อที่สองวิอันนี้ได้เด้อเด้อนี่
แดงก่อน
ไปยังมาเบาอยู่นี่ละกะมันห่อนนะมันแดดละไปยืมเชียมชื่มผ้าเจ้า
เฮ้ย
เชียมผ้าใส่หมากนี่สิปิดเอาก่อนมันใหญ่ดะมันใหญ่ไรมันแกมันขัวบ่แซ่บพุ่นน่ะพุ่นน่ะมักสะกวดเก็บไปไว้ขัวก่อนพี่นาสิบ่เอาเวียไว้ไปจักเวียหนึ่งสองเวียอันนี้มันลายเวียพดด้วยหมากบ่จับลายหมากฮะเฮ้ย
ย่างที่เบิ่ง Khamphai อยู่พวกเนาะ
ฮะ
ย่างที่เบิ่งเนาะออก Khamphai
เอาให้ไปยะเบิ่งอีกถึกอยู่ถึกอยู่เออพอแล้วน้ำลายแล้วนะน้ำลายแล้วมันไงโปมันล่มมาว่านี่ป้าดโตพี่ดองมันดนนะไอ้โปคอยเทิงพ้นเทิงล่มมาว่านี่มาพวดดนเบิดนี่เห็นปะมันบ่ทันใหญ่บ่ทันแก่บ่ทันนั้นพอกินมันเป็นใบเอโปแดงนะพี่น้องโปแดงบ่แม่นเอโปขาวอะไรนี่บ่แม่นเอโปเขียวเอโปแดงหวานหวานมันบักเอโปตัวนี้นะกินข้าวหวานมันก็ได้เก็บปีนี้บ่เป็นหลายปานใดก็พอได้กินอยู่นะพอได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อก็บ่หลายก็พอได้กินอยู่กินเนอะซื้อเขาก็ได้เผาอยู่กกมันก็เนึกสิตัดเลยกินหมากมันเบิดก็สิตัดเอาไว้แต่ซุ่มเทิงงามันนี่แถวดูนี่พุ่นนี่ก็หลายเติบอยู่พอกินอยู่ จะได้สิได้เก็บแล้วยอดกระเทียมนะดอกกระเทียมนั่นก็ได้สิได้เก็บแล้วพี่น้องนี่เด้อเก็บออกแล้วบ่เก็บบ่ได้มันสิบ่หลายโพดต้องได้เก็บออกตัดออกมันแก่ก่อนกระเทียมโทนยังบ่ได้มานั่นพร้อมเลยนั่นเบิดเลยวันนี้กระเทียมโทนมันก็เป็นหัวได้หัวนั่นน่ะบ่อยากได้ในมันไปบ้านไปปลูกเห็นบ่ต้นนี้แม่นบ่มันสิตายไวแล้วมันสิอันนั้นล้มไวผักอันนี้นะมันจะเป็นนะมันก็ล้มโลดมันดอกออกน้อยหนึ่งแล้วก็ล้มโลดมันแก่ไวดกผักกาดถิ่มได้โพดอ่าบ่ได้จับคำนี้สิได้มาจัดการนำหน้าแล้วใช้ให้ใช้หน้าแล้วบัดนี้นี่ผักอันนี้จะตัดออกจักหน่อยจะตัดออกแก่ก่อนจงไปเอาแนวนี่ต้นมะแข้งคมข่อยเบี้ยมาบ่แม่นเบี้ยเอามาปลูกใหม่นี่ห้าต้นพอละเหลือกินแล้วกินบ่เบิดอีกก็บ่มีนั่นมาปลูกที่โพดพัวก็ได้หาต้นนกต้นต้นใหญ่เด้อต้นมะแข้งนี่ก็ต้นใหญ่ดีเด้พี่น้องมันเป็นต้นน้อยเด้เอาปะเฒ่ามาล้างเอาคอกจ้ะเอาพระคอกจ้ะ
ป้ามึง
บ่ยกเชียมเจ้าให้ล้างหมากสะกวดเออหากันป่านนั้นก็ว่าหมากอื้อน้อยบ่แม่นนะหมากสะกวดนี่ล่ะนี่ดอกตะเวนต้นนี่นะว่าแต่จากไหนมันมาแต่ใช้ไม่เหียนกเอามาบ่โอเคพี่น้องก็ยอดกระถินนี่โอเคบ่เขาอยากเก็บได้นี่
เก็บหยังเก็บ
กระเพอ
มันมีแนวกินบ่แม่นคือกัน
ถือกันล่ะ
<laughs> ไฟมันออกดอก
ฮะ
ไฟมันออกดอก
มันไว้มันออกดอกว่าจะลงขี้ดินเพิ่นก็บ่ลงจักเทื่อนี่มียอดบักใหญ่ๆมาพอได้กินได้ยอดนะแค่พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง Good luck.